สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะราคาค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถสภาพเดิมๆ บอดี้เดิม สวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะโคมไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลย โคมแท้แน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็นได้ล้อแม็กอัลลอยปัดเงา 2 สีนะคะ ล้อเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยางนะคะได้เป็นยางปี 2020 นะคะ ยางก็ยังสภาพโอเคอยู่ยังใช้งานได้อีกยาวนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆเลย หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Toyota ยังอยู่นะคะ นี่นะโลโก้อยู่ครบทุกบานนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตยังอยู่นะคะ กลมๆสวยงามเลยนะคะรับประกันนะคะรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะก็ดีไซน์มาใหม่อย่างสวยงามเลยนะคะโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ด้านล่างนะคะ ติดในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมใช้งานโลโก้ Toyota ยังอยู่นะคะ ในส่วนของกระจกนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงมีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวรถค่ะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ ให้ดูที่เลขไมล์ก่อนนะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 149,481 กิโลเมตรนะคะ ไมล์เดิมแท้นะคะจากโรงงานนะคะ ไม่มีการกอไมล์กับไมล์มานะคะ ไมล์เดิมแท้เลยนะ คันนี้จะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะ สตาร์ทมือแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะนี่ก็จะได้เป็นแอร์กลมๆแบบนี้เลยนะคะ หมุนได้ 360 องศาทั้งสองฝั่งเลยนะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่องเล่น CD USB วิทยุ FM ได้นะคะแอร์นะเป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้ 2 ช่องนะคะ มีที่พักแขนให้นะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆงามๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยฉีกขาดเบาะไม่ช้ำนะคะ เป็นแบบอัตโนมือนะ ลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ กว้างๆกันเลยนะคะ นั่งสบายๆ3ที่นั่งนะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้1ช่องนะคะ เสียบชาร์จไฟได้2รูนะ ภายในนะคะเป็นโทนสีเบจนะคะ ก็ทำให้บอดี้รถดูสว่างขึ้นดูกว้างขึ้นนะคะ สวยๆเก๋ๆเลยนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่เลย กว้างๆเลยนะคะ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะคะ นี่ คือเหมาะกับการเดินทางแล้วก็เก็บสัมภาระได้พอสมควรนะ ด้านล่างนะคะ มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบนะคะ รอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆ เรียงตัวกลมสวยงามจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆนะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านหลังนะ กลมๆสวยงามนะคะ ขอบยางนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ รับประกันนะ ลูกค้าได้รถไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆ แห้งๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มลงมานะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆ ทั้งคันเลยนะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า จุดมาร์กแต้มสีนะคะ ยังอยู่นะ ให้ดูจุดมาร์กแต้มสีนะคะ อยู่ครบนะคะ สวยๆ เก๋ๆ เลยนะคันนี้ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงตัวกลมๆ สวยงามเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ จะอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็จะตกผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะ ถ้าสนใจนะคะ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย